No! Man! Help her! What the?
มึงอย่าตามกูลงท่อนะ ไม่เอานะ เฮ้ย มาแล้วตัวหนึ่ง
Clementine, can you hear me?
คิมไทยได้ยินไหม
If you can hear me, just get back to the house, okay?
ถ้าได้ยิน กลับเข้าบ้าน ก่อนโอเคไหมเดี๋ยวจะตามไปอ่ะ
I'll meet you there.
โอ้ my god my god คนน่ากลัวเลย มอลดีนะที่มอลลี่ให้ไอ้นั่นมาไอ้ที่งัดอ่ะ โอ้ยลื่นนะเนี่ย ตัวเหม็นนะ อาบน้ำกันมันเลยนะ โอ้โห ที่นี่ที่ไหน เดี๋ยว
Half-eaten sewer rats. Walkers must be down here too.
ซากหนูท่อ
Ain't touching that. Last thing I need is some god-awful disease.
อืม มีนงมีหนูฮะ วาล์วโดน
It's a drainage pipe.
ดึงครับ มันจะต้องมีวาล์วดิ วาล์วเปิดปิดนะ อืม
Could be the way out. There's no way I could take on all of those things by myself.
โอ้โหเยอะมาก เยอะมากแก เร็ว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 
Won't turn anymore in that direction.
โอ้ยหมุนไม่ได้เหรอเอาหมุนอีกทางนึงดิ น้ำ
Good thing I'm out here,
โชคดีที่ฉันอยู่ข้างนอกนี่ไม่ได้
not in there. Hmm, seems loose.
โอ้
Shit.
เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้งัดได้ เปิดได้ปะ ต้องงัดอีก ล็อก งัดเลย เบาๆ กูกลัว โอ้โห เต็ม ผมว่านะ ถ้าเกิดเรารีบไปใส่วาล์ว อ่ะ เดี๋ยวเราตอนนี้ ปึ๊บ เราหมุนปิดก่อน อ่ะ พอหมุนปิดปุ๊บ ยังอยู่ ไม่ต่างอะไรกับหมุนเปิด ถ้างั้นเปิดแวะ เปิดเสร็จดึงออกด้วย ใส่เลย โอเค มันได้ยินเสียงแล้ว มันได้ยินเสียง ฮะ
Here they come.
เดี๋ยว เอ่อ ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหม เดี๋ยวนะ เฮ้ย จริงมะเนี่ย หมดยัง เดี๋ยว ชัก
Oh my God. Chuck. He must have tried to hide out down here. Poor bastard. No bullets. He must have saved the last one for himself. You deserve better, old man.
ชิบหายละ โอ๊ย ชิบหายเถอะขาติด ชิบหายเฮ้ย
Go, goddammit!
ชิบหายเฮ้ย อืม เอาดี เวยเนย ชักตายครับ
No way I could pick that up on my own.
ยกคนเดียวไม่ไหว ช่างมัน โอ้ย my god คนที่ ผมมอง ว่า
It's just a sign.
มันแบบ มีเก่งอะมีเก่งมีสติที่สุดน่าจะเป็นไอ้ชักอะแต่สุดท้ายไม่รอดว่ะ
Locked. Fucking perfect. Shit, it broke off.
บ้าเฮ้ยพังซะแล้ว
I already tried that.
งัดประตูแม่ งเลย
It ain't gonna budge.
ลองแล้วมันไม่ยอมมันไม่ลองขยับเลย อุ้ยทำไม่ได้ว่ะ
What the hell?
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เอ้าเจอของดีเลย มีรูครับ เดินเลย รออะไร ไปได้เราก็ไปครับ
The hell? Must have been one of those old nuclear fallout shelters.
น่าจะเคยเป็นหลุมหลบภัยนิวเคลียร์
Wonder if someone's living down here.
น่าจะมีสักใครสักคนอยู่ที่นี่
Look at all this. It's enough to keep people alive for months.
ดูเสบียงพวก นี้ทำให้ อยู่รอดเป็นเดือนๆเลย โอเค ใช่แน่นอน ยังไงก็อยู่รอด โอ้ แล้วคนอย่างเยอะ เอ๊ะ เดี๋ยว
Who are you?
แกเป็นใครอ่ะ เอ่อ
I could ask you the same question.
อยากจะถามเหมือนกันว่าพวกแกคือ
You barged in on us,
ใครอ่ะแกคือคนที่บุกมาหาเราอ่ะ
and, and I'm the one holding the gun, so I'll ask you again.
ฉันถือปืนจ่อ หน้าแกอยู่งั้นตอบมาซะดีๆว่า แกเป็นใคร
Who are you?
Look, I'm sorry I disturbed you folks.
โอเคขอโทษที่รบกวนอ่ะฉันจะออกไปเดี๋ยวนี้อ่ะ
I'll just be going.
You can't let him leave.
ปล่อยไปเฉยๆไม่ได้สิเขาเป็นพวกคอฟอกแน่
He's from Crawford. If he goes back there and they find out we're down here.
Are you from Crawford?
นายเป็นพวกคอฟอกใช่ไหม
And don't lie to me.
อย่าคิด เล่นลิ้นเชียว
I'll know.
Where else can he be from? Everywhere else around here is dead.
I'm not from around here.
ฉันไม่ใช่คนแถวนี้หรอก
I'm from Athens.
ฉันแค่มาจากเอเธนอะ
Grew up in Macon.
โตที่เมคอน
I have a brother in Macon.
ฉันมีพี่น้องที่เมคอนเหมือนกัน
You were there. I wasn't.
แกมาจากที่นั่นเห รอ
As bad as here.
ที่นั่นเป็นไงบ้างอะแย่เหมือนกันไหม
I'm sorry.
เออชิบหายไม่แพ้กัน
You can't trust him, Vernon. You can't let him leave.
What do you want me to do? Shoot him in the head?
แล้วต้องทำยังไงยิงหัวมันเหรอ
Why not? Be more of a mercy than anyone from Crawford ever showed us.
ก็ใช่นะสิ ปานีเหมือนพวกคอฟอกที่ชอบพร่ำให้เราฟัง
Think, Vernon.
คิดดิเวอร์นอนพวกมันจะทำอะไร
What do you think they'll do if they find out we're down here, right under their feet?
ถ้ารู้ว่าเราอยู่ข้างล่างเนี่ย
Damn it. You're right. I'm sorry, Fern.
เอ อ
Can't take the risk.
I'm not from Crawford,
ฉันไม่ได้มา จากคอฟอกอะ
but I saw what they did up there.
แต่ฉันเห็นแล้วว่าพวกเขาทำอะไรข้างบนนั่นอะ
I'm not like them, and I don't think you are either.
เห็นแล้ว จิตตกไปเลยอะฉันไม่เหมือนพวกมันอะ
Keep back, or I swear I'll shoot.
เฮ้ ยเดี๋ยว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 
It's all right.
อ่า
It's okay.
เก็บปืนนะ
Vernon, what the hell are you doing?
อย่านะ
Vernon!
Relax. Not here to hurt you.
ใจเย็น ฉันไม่ได้ทำร้ายทุกคนน่ะ เออใจเย็น easy easy
You're really not from Crawford?
ไม่ใช่พวกคอฟอกจริงๆใช่ไหม
No, I'm really not.
ไม่ใช่แน่นอน
Well, uh,
แต่พวกเรา นี่แหละคอฟอก
we are, or were. We got out of there when they started sealing up the place, you know, started cleaning out the sick and the old so the survivor society wouldn't be threatened.
พูดให้ ถูกก็คือ เราเคยเป็นอะ เราหนี ออกมาตั้งแต่ เขาเริ่มปิดกั้นตัวเองจากภายนอก แล้วก็เริ่มกำจัดคนแก่คน ป่วย
No room for weakness or
ทำให้ตัวเองมีชีวิตรอด พวกอ่อนแอบอบบางในสังคม
ability in their little masquerade.
พวกเขา
You don't look that old, so
คุณก็ไม่ได้ดูแก่อะไรงั้นนะ
you're sick.
We're sick. We're all members of a cancer survivors group that used to meet here at the hospital.
ถูกต้องเราคือกลุ่มผู้ป่วย มะเร็ง ที่เคยเจอกันที่โรงแรม เอ้ย โรงพยาบาล
They're in remission. But that wasn't good enough for Crawford.
ตอนนี้ เราหายดีแล้ว อ่ะแต่ยังไม่ดี พอสำหรับพวกคอฟ
They'd already rounded up five of us before the rest of us managed to hole up and hide from them down here.
อก มันจับพวกเราไปห้าคน ก่อน เราหนีลงมา ซ่อนที่นี่ หลุมหลบภัยที่ร้างมา
This old basement's been abandoned for years.
เป็นปี
What is this?
นี่ห้องอะไรอ่ะ เก็บศพเหรอ แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
Yeah,
ใช่
irony's always high on my list when I'm looking for a place to survive.
แต่ว่า กลายเป็นที่นอนไปแล้ว
How did you find your way down here?
My group and I were up by the river looking for a boat.
ฉันกับเพื่อนๆก็แค่มาหา เรือ
Now I just want to get out of here and find one.
ตอนนี้อยากกลับไปหาเพื่อนๆอีกครั้ง
Well, that sewer system you came through runs all over the city.
ทางระบาย น้ำที่คุณเข้า มามีทางเชื่อมไปทั่ว เมือง
It'll take you wherever you want to go.
คุณไป ได้ทุกที่ที่คุณอยากไปเลย
Those sewers are like a damn maze.
ทางระบายน้ำนั่นคด อย่างกับเขาวงกตอะช่วยหาทางหน่อยได้ไหม
Any chance you could help me find my way back?
I'd like to help you, but we've all got our own problems.
ฟังนะฉันก็อยากช่วย อยู่หรอก แต่เราก็มี ปัญหาที่แบกไว้เหมือนกัน
Two of our group are sick and need constant care, and I'm the only doctor here.
น่ะ มีสองคนใน กลุ่มเราป่วย เ ราต้องการยา รักษา
Besides, why should we help you?
อีกอย่าง นะทำไมเราต้องช่วยคุณ
Look,
ขอโทษ จริงๆอ่ะที่ทำให้พวกคุณกลัว
sorry if I scared you. I just want to get back to my people.
ฉันแค่อยากกลับไปหาคนของฉันอ่ะ
Back to Clementine.
กลับไปหาคิมันไท
She's your daughter?
ลูกสาวคุณเหรอ
No,
ไม่ใช่ หรอก
she lost her real parents.
เธอเสียพ่อแม่แท้ๆ ของเธอไปอ่ะ
I'm doing what I can.
You're not seriously considering going with him.
ฉันแค่ทำในสิ่งที่ฉัน ต้องทำ
It's all right, Bree. I had a daughter, too. Lost her in the first days.
หุยอันตรายนะนี่แต่ว่า
I'll be damned if I'll just sit back and let that happen to someone else.
ผมมองว่าคนพวกนี้ ก็มีแนวป้องกัน เป็นของตัวเองอ่ะแต่ว่าเราก็
We need you here. Don't worry.
คงต้องระวังตัวเอง เหมือนกัน
Back before you know it. Let's go.
เพราะว่าคนพวกนี้เป็นอดีต พวกวัยต่อต้านเนาะ มีสองคนที่ป่วยครับ จะทิ้งไปก็ไม่ได้ แล้วบวกกับเราก็ไม่ได้มียาอะไรเป็นพิเศษด้วย เราก็ไม่โกหกครับ
Clementine?
คิมมันไทยเคม
Clem?
เอ้า แล้วน้องหายไปไหนอะ
Molly?
มอลลี่เหรอ
Oh, hey, you made it back.
เอ้าว่าไง กลับมาได้แล้วสินะ
Who's this?
นี่ใครอะ
He didn't tell you about me?
เขาไม่ได้บอกเรา หรอกว่าฉันคือ
I'm the one who saved his ass back at the river.
ใครอะ ฉันคือคนที่ช่วยชีวิตเขาไว้นะ
He's the boss.
ที่แม่น้ำอ่ะ แล้วตาแก่นี่เป็นใคร
This is Vernon. He's a doctor.
นี่เวอร์นอน เขาเป็นหมอเขาช่วยพาฉันกลับมาที่นี่หลังจากที่เราแยกย้ายกัน
He helped me get back here after we got separated.
I think you have something that belongs to me.
นายคงมีอะไรมา คืนฉันใช่ไหม อ่ะ เออ อ่ะ อ่ะ โถ่เอ้ย ไม่ให้เลย ยืมเล่นหน่อยเอง โธ่ ของดีๆ แบ่งกันใช้ดิ
Lee, thank God you're back.
ลีขอบคุณพระเจ้านายกลับมาแล้ว อ่ะ
Christa, what's wrong?
เกิดอะไรขึ้นนะคิตต้า
It's Omid.
โอมิดอ่ะ อาการเขาแย่ลงมาก
Gotten worse.
เลยอ่ะ
Much worse.
We have a man wounded.
เรามีคนเจ็บอยู่คนนึง
Who's this?
นี่ใครอ่ะ
This is Vernon.
นี่เวอร์ นอนเขาเป็นหมอ
He's a doctor.
Oh, thank God.
อ๋อ ขอบคุณ พระเจ้า
Could you take a look at him?
คุณช่วยไปดูเขาหน่อยได้ไหม
You have to help us.
ช่วยเราด้วยนะคะ
Please.
ได้โปรด please
I'll see what I can do.
ฉันจะลองดูว่า พอมีอะไรช่วยได้บ้าง
Take me to him.
ไม่ใช่มันแบบมันกลายร่างแล้ว เฮ้ย สีผิวยังปกติอยู่ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ แต่แค่เสียเลือดมากเฉยๆครับ
Omid, honey, you're gonna be all right.
โอมิดที่รัก คุณจะไม่เป็นไรแน่
Lee brought a doctor.
ลีพาหมอมาแล้ว
All right, let's take a look at him.
เอาล่ะไหนดูหน่อยสิ
I work better without an audience.
ถ้ามีคนมุงฉัน
I'm sure you have more things of your own to attend to.
ไม่ค่อยมีสมาธิ อ่ะ ฉันเชื่อ ว่าคุณมีเรื่องอื่นที่ต้องทำเยอะเลยนะ หวังว่ากูลงไปข้างล่าง มึงจะไม่ตัดขาเพื่อนกูแดกใช่ไหม
Clementine. Clementine?
เราต้องหาเคลมครับ เคลมอยู่ไหน น่าจะอยู่กับ เอ่อ เคนนี่ปะ น่าจะอยู่กับเคนนี่หรือเปล่า
Clementine, you in here?
เคมไทยอยู่นี่หรือ เปล่าอ่ะ
Where is she?
ไม่อยู่หรอ
Clementine?
อยู่นะ
Clem, you in here?
อยู่นี่หรือเปล่า ขอดูหน่อยนะ บางทีเราก็ต้องเช็คอะ
Hello?
หวัดดี เอ้า มอลลี่
What are you doing?
ทำอะไรอ่ะ
Oh, you know,
อย่าง ที่เห็นนั่นแหละ
just poking around.
ฉันดูโน่นดู นี่ไปเรื่อยอะ
You won't find anything. We already searched the place.
หาไปก็ ไม่เจออะไรหรอก เราดูกันหมด แล้ว
You'd be surprised what people miss.
คุณไม่แปลกใจเลยเหรอว่าเราพลาดอะไรกันไปบ้างอ่ะ
Trust me, I've been doing this for a while.
เชื่อฉันเถอะว่าทำอะไรแบบนี้มานานแล้ว
Where's Clementine?
เคมไทยอยู่ ไหน
Don't ask me, I'm not her keeper.
ถามฉันทำไมอ่ะ ฉันไม่ใช่พี่เลี้ยงเด็กไง
Do I look like I'm in the mood to be jerked around?
หน้า เหมือนเพื่อนเล่นเหรอวะเคมอยู่ไหน
Where did she go?
Last I saw, she was downstairs with your redneck friend and that college kid who hangs around with her.
ครั้งสุดท้ายที่ฉันเห็นเธอ อยู่กับพ่อหนุ่ม หน้าละอ่อน และก็ไอ้ บ้าไอ้คนบ้านนอกเพื่อนนายอ่ะ
Why don't you go bug them?
อ๋อผมว่า น่าจะเป็นอาการแบบสวนเดินกันครับสวนแบบสวนกันอะ คือเราก็กลับมาแล้วแต่ว่าความเป็นห่วงของเด็กกับ เคนนี่เนาะก็อาจจะแบบออกไปตามหาเรางั้นลงไปข้างล่าง
Everything okay in there?
ตรงนั้นเรียบร้อยดีไหม
Just leave us alone
เราไม่ เป็นไรนะ แค่ปล่อย ให้หมอรักษาตามลำพังเถอะ
and let the doctor work.
โอเคอันนี้เป็นห้อง โอเคห้องของ โอมิด
Clementine! Come out, please!
อ๋อนี่ไงนี่ไง
Kenny?
เคนนี่
Oh, hey, you made it back.
อ้าวว่าไงกลับมาได้แล้วสินะเก่งมากเก่ง
Good job. Job.
มาก
What the hell do you think you're doing?
รู้ไหมว่าเนี่ยทำบ้าอะไร อยู่
What does it look like?
คิดว่าไงอ่ะ
Where'd you get the bottle?
เอาเหล้ามาจากไหนอ่ะ
Found it.
เจอ ไง
You want to throw down again like back on the train? Because I fight better when I'm shit-faced.
What the fuck were you thinking letting Kenny get like this?
คิดว่า อะไรอยู่ปล่อยให้ เคนนี่มาดื่มแบบเนี้ย
Hey man, I tried.
ผมพยายาม แล้วแต่เขา
Kenny looked like he was gonna rip my face off.
จ้องเหมือนจะฉีกหน้าผมออกเป็นชิ้นๆ น่ะ
He won't listen to you. You think he was gonna listen to me?
ชิบหายแล้วครับเบน
To hell with you!
อย่าเจอ
Getting wasted's not gonna help anyone.
เมาแอแบบนี้มันจะได้อะไรขึ้นมา
Yeah? Well, what is?
แล้วไงต้องทำอะไรอีก อะ
We are fucked!
เราจบเฮกันแล้ว
Molly said there's not a single boat left in Savannah.
มอลลี่บอ กว่าไม่มีเรือสักลำ
No way out.
ในสวรรค์หน้าไม่มีทาง ที่เรารอดผีดิบก็ล้อมเราเต็มไป
We got walkers all around us,
หมดแล้ว
that crazy fuck on the radio messing with us.
จะไอ้ บ้าในวิทยุนั่นอีก
Hell, if now ain't the time for a drink?
แม่งให้กินตอนเฮงซวยแบบนี้จะให้ไปกินตอนไหนวะ <laughs> มันก็อยากแดกเออก็กินกินไปเถอะ
Clementine, where are you?
เออไม่ได้ห้ามไม่ได้ห้ามแต่มันดูมันไม่ใช่โต๊ะสภาพนี้นี่หว่าดูแปลกๆนะมันไม่ใช่สภาพเนี้ยตอนที่เราออกอ่ะมันเหมือนแบบไอ้นี่หรือเปล่าทะเลาะกันหรือเปล่าแล้วน้องกูหายไปไหนเนี่ย
Clementine? Clementine!
หายเฉย
What the hell happened back here?
เฮ้ย โอเครู้แล้ว รู้แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยทั้งร้อย
Door's covered in vines.
เถาวัลย์เลื้อนไปทั่ว ประตูอ่ะ
Think anyone came in through there.
ไม่มีใคร เข้ามาสักพัก ในนี้ไม่มีใครครับ พวก บ้านหมาแอบอยู่นั้นหรือเปล่า ไม่อยู่ว่ะเฮ้ยหายไปไหนวะ เราฝั่งเขาไม่ดีด้วยนะ เฮ้ยเคไม่อยู่ ชิบหายครับผมว่า ไอ้รูตะกี้แหละไอ้รูเมื่อกี้เลย ดูดิพุ่มไม้ดิเผื่อแอบ เนี่ยกล้องมันแพนไปฝั่งเนี้ย ยังไงก็ใช่ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย
Door's covered in vines. Don't think anyone came in through there.
เฮ้ยใครอ่ะ ใคร อุ้ย ไปไหนมา นาลี
What have I told you about wandering off on your own?
เคยบอกแล้ว ใช่ไหมว่าอย่าไปไหนมาคนเดียวอ่ะ
I know, I know, stay close to you.
รู้แล้วอ่ะหนูต้อง อยู่ใกล้ๆคุณเอาไว้
But you weren't here. And look, look what I found.
ดูนี่สิว่าหนูเจออะไรมา ไหน คืออะไร โว้ว แค่นี้ ชิบหายดีกว่าเจอทองอีก
This was here the whole time?
มันอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ แรกเลยเหรอ
I know, right?
เจ๋งแจ๋วไปเลยเนาะ เคนนี่ ยิ้มมุมปาก เคนนี่ เรายังรอดว่ะ
Omid's doing okay?
โอมิดดีขึ้นไหม
As well as can be expected under the circumstances.
ก็พอประคองไปได้ทำที่ทำได้ตอนเนี้ ย
I did what I could for him.
ฉันทำได้แค่ล้างแผลให้ เขาอะแต่แผลติดเชื้อ
The wound
รุนแรงเลยอะ
got a real infection.
แถมยังมีไข้อีก ถ้าไม่ได้ยาปฏิชีวนะแล้วก
Without antibiotics, I...
็
Will you quit pacing?
หยุดพูดได้หรือ ยังอะ
You're making everyone nervous.
คนอื่นเขาเสียใจหมด แล้ว
Why are you even still here?
ทำไมคุณยังอยู่ที่ นี่อะ
Hey, if your friend really can get that boat working, you're taking me with you as payment for saving your asses.
ถ้าเกิดเพื่อนคุณทำให้เรือ นั่นได้ใช้ขึ้นมาจริงๆ คุณก็ต้องพาฉันไปด้วยเพื่อตอบแทน
I figure that's fair enough, don't you?
บุญคุณไง
Well?
เป็นไงบ้างอะ
You want the good news or the bad news?
อยากฟังข่าวดีหรือ ข่าวร้ายก่อนนะ
Let's get the bad news out of the way.
ข่าวร้ายก่อนดีกว่า
Bad news is, she's not taking us anywhere the shape she's in right now.
ข่าวร้ายคือน้ำมันหมดและแบตเตอรี่ เสียทำให้น้องหนูนั่นยังออกไปท้อง
Gas tank's empty and the battery's dead.
ทะเลท่องกว้างไม่ได้
So what's the good news?
และข่าวดีอ่ะ
That's it. That's all she needs.
ก็นั่นแหละ น้องหนูต้องการแค่สองอย่าง
Some gas and a battery. Other than that, she's good to go.
ไอ้ ไอ้บ้า
Well, how are we supposed to get that stuff?
มันข่าวร้ายหมดเลยเคนนี่มึงกวนตีนกู
Sounds like Crawford is the one person that has everything we need.
ดูเหมือน ว่าพวกคอฟ็อกจะมีทุกอย่างที่เราต้องการเลยอ่ะ
Maybe we should try there.
เราจะลองไปที่นั่นดูกันเป็นไง
Now hold on a minute.
เดี๋ยวนะ
Surely we have to try.
เราต้องลองสิ
If there are people left in this city who are still alive, who still have supplies, what harm can it do to ask?
เดี๋ยวนะ เหมือนตาลุงแกเขาแบบไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ
Trust me, you don't know these people.
เชื่อฉันเถอะคุณไม่รู้จักพวกมันดี
I do.
พอ
You showing up with a wounded man
การโผล่ไปที่นั่น พร้อมกับคนบาดเจ็บน่ะ
might as well put a noose around his neck.
เท่ากับการเอาเชือกไปแขวนคอแล้วนะ
They don't exactly welcome children with open arms either.
เด็กก็เหมือน กัน พวกมันไม่ยินดี ต้อนรับเราหรอก
What the hell kind of a place are we talking about here?
นั่นมันลางบ้า บออะไรกันแน่เนี่ย
The worst kind.
เป็น สถานที่ที่เลวร้าย
But I don't see what other choice we have.
ที่สุด อะแต่ฉันไม่เห็น ทางเลือกอื่น
And just how exactly do you figure we do this?
แล้วจะเข้าไปยังไงอะ
Because from what I've heard, that place ain't exactly friendly to outsiders.
เราจะเจรจาเราใช้
There's got to be some way we can sneak in there undetected.
มันต้องมีสัก ทางที่เราต้องแอบเข้าไปแบบไม่มีใคร สงสัย
There might actually be a way. I know the sewer system that runs beneath Crawford like the back of my hand.
จริงๆ แล้วพอมีทางอยู่ นะ ฉันรู้แนวท่อระบายน้ำใต้คอฟอกเป็นอย่างดีแต่ว่า
Y'all wouldn't happen to have a map by any chance.
ไม่มีใคร ใช้แผนข้างล่างเลยใช่ไหม
Yeah, actually.
ก็มีอยู่มีแผนที่ข้างล่างนี่ไง
I think I could lead us through so we can pass under the perimeter and right into the center where they keep their supplies.
ถ้า แบบนี้ฉันพา ไปทั่วทุก มุมทุกลังแบบ พวกมันเก็บเสบียงได้เลยนะ
We come up right underneath them, take them by surprise,
เราโผล่ขึ้นมา จากใต้ดินแบบไม่ให้มันตั้งตัวหยิบสิ่งที่เราต้องการแล้วหนีออกไปแบบไม่มี
grab what we need, get out before they even knew what hit them.
ใครรู้ด้วยซ้ำอ่ะ
That's actually not the worst idea I've ever heard.
จริงๆ นั่นก็ไม่ใช่ไอ เดียที่เลวร้ายที่สุดที่ฉัน เคยได้ยิน
I mean, it's close, but
แต่ใกล้เคียงนี่แหละแต่ไม่รู้อาจจะ
I don't know.
work ก็ได้
I've thought about it before, just never had the people to do it.
ฉันเคยใช้แผนนี้เหมือน กันแต่ไม่มีใครลงมือทำ ด้วย
But I think if we all work together,
ฉันว่าถ้าเราร่วมมือกันเราคงทำสำเร็จแน่ๆ
What do you want in return for all this help you're giving us?
แล้วคุณจะทำอะไร ตอบแทนอ่ะ
Crawford doesn't just have what you need for your boat.
คอฟอกไม่มีแค่อุปกรณ์เดิน เรือที่พวกคุณต้องการ
They're also well stocked with medical supplies.
มันมีทั้งยาแทบทุกชนิด
Medicine that my people could use, just as yours could.
มีทั้งยาแบบ พวกของฉันและพวกของ นาย
We can do this. We have to.
So, it's decided then? We're going to Crawford?
Anyone else have a problem with this plan?
มีใครมี ปัญหากับแผนนี้หรือเปล่า
Because we're gonna need every one of us to pull this off.
เพราะแผน นี้เราต้อง ร่วมมือกันทุกคน
Man, I don't know.
คือว่าผมไม่มั่นใจ
I don't know about you, kid, but I'd rather take a chance on doing something than just sitting around here waiting to die.
เลยอะ ไม่รู้ว่านาย คิดยังไงนะไอ้หนุ่ม แต่ ฉันเสี่ยงลงมือทำอะไรหลายอย่างดีกว่านั่งรอวัน ตายไปวันๆ
That boat out there is an answered prayer.
เหมือนกับขอพรพระเจ้า
Just gotta push a little bit farther.
เราแค่ พยายามทำอะไรนิดๆหน่อยๆให้มันใช้ได้อะ
Are you in
นายจะเอาด้วยไหม
or out?
We should go tonight,
เราควร ลงมือคืนนี้
under cover of dark. I'll go let my people know.
ใช้ ความมืดพรางตัว
Give you all a chance to prepare.
เราจะกลับไปบอกแผนทุกคน
I'll be back before midnight.
ไม่เกินเที่ยงคืน
That's how I'm still alive.
โอเคครับเราจะคืนนี้เรามีแบบ
I told you to stay in.
ปาร์ตี้มันๆ เราจะมันๆกันกะ
How long have you been here?
Is it going to be dangerous?
มันอันตรายไหม คะ
Is what gonna be dangerous?
อันตรายเหรอ
Crawford.
คอฟอกน่ะ
I can't lie to you, Clem.
ฉันจะไม่โกหกเธอหรอกนะเคม
Yeah, it's gonna be dangerous.
มันอันตราย แน่ๆแต่มันเป็น
But it's the only way to get the things we need to make Omid better and get the boat.
ทางเดียวที่เราจะหา ของมาให้โอมิด และซ่อมเรือได้
That's why we have to do this.
เราก็เลยต้องทำมันนะเข้าใจไหม
Understand?
ความถูกต้อง
I don't want anyone else to die.
ไม่ค่อยเหมาะสมครับตอนนี้
No one else is gonna die.
จะไม่มีใครตายทั้งนั้นฉันสัญญา
I promise.
You can't promise that.
คุณสัญญาไม่ได้อ้าวน้อง
No, I guess I can't.
ก็ใช่ ฉันคงพูดเกินตัวมากไปอ่ะ
Sorry.
I guess I should go get ready.
หนูว่าคง
Uh,
เตรียมตัวไป
say what now?
ว่าไงนะ
You said you'd need all of us to do this,
คุณบอกว่าพวกเราทุกคน ต้องร่วมมือกันนี่
and you said I'm a big help, remember?
แล้วคุณจะบอกว่าให้หนูช่วยได้เยอะเลย
Molly said Crawford is the only place left in Savannah that still has people.
มอลลี่บอ กว่าคอฟอกเป็นที่เดียว ที่ซาวาน่าที่มีคนเหลือ รอดแปลว่าพ่อกับแม่หนู
It means it must be where my mom and dad are, right?
คงอยู่ที่นั่นอ่ะ ใช่ไหม
Where I'm going, it's just too dangerous.
ที่ที่ฉันไปมันอันตรายเกินไปอ่ะยิ่งเป็นเด็กแบบ
For children especially.
เธอยิ่งอันตราย
You said I'm supposed to always stay close to you.
อ่ะ คุณบอกว่าอยู่ใกล้ๆคุณเอาไว้นี่
Can't I come with you?
ชิบหายแล้วหนูไปด้วยไม่ได้จริงๆเหรอ ยังไงดีวะ ไปด้วยได้ปะวะ จริงๆก็กลัวแต่ว่าการร่วมงานเป็นทีมเดี๋ยวนะ
Okay, you can come.
โอเค งั้นไปด้วยกันนี่แหละ
You have to promise to stay quiet
แต่ต้องสัญญานะว่าอยู่แบบเงียบๆแล้วไม่ทำตามอำเภอใจ
and do exactly what you're told the whole time we're there.
Okay, I'm gonna go get ready.
โอเคหนูจะไปเตรียมตัวเดี๋ยวนี้แหละ โอ้ยสุดท้ายต้องพาไปว่ะ แต่ก็ไม่ได้อยากพาไปอ่ะ แต่การปล่อยไว้ให้น้องเคมอยู่บ้านกับโอมิดสองต่อสองผมว่ามันแบบช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อ่ะ โอมิดก็เจ็บขา ไม่รู้ว่าชั่วโมงไหนจะชิบ หายตอนไหนก็ไม่รู้
Check out what I found in the garage.
ทายซิว่าฉันเจออะไรในโรงรถมีขวานมีเลื่อยและก็ของอื่นๆอีก
Hatchet, hacksaw, some other tools.
นิดหน่อยอาจจะ
Come in handy on this little break-in.
มีประโยชน์กับแผนย่องเบาของเราอ่ะ
Nice.
Can I talk to you a minute?
ขอคุยด้วยแป๊บหนึ่งได้ไหม
What's up?
I took another look at the boat.
เมื่อกี้ฉันลองไปตรวจ
She's a thirty.
เรือแล้ว
So?
So we're gonna have a capacity problem.
แล้วเราอาจจะมีปัญหาเรื่องจำนวนคนแต่สิวะ
Boat that size ain't gonna hold more than five people,
เรือลำแค่นั้น บรรจุคนไม่เกินห้าคนน่ะ
even with one of them a kid.
Me, you, Clem, Krista.
ฉันเคนนี่เคมิสตาและเบนมอลลี่
Assuming everyone makes it back alive, it's still one too many.
สมมุติว่ารอดกลับมาทุก คน เรือก็ไม่พอ หรือลองตัดมอลลี่ออกไปก็ยังเกินอยู่ดี
Even if we cut Molly loose. Before this is over,
เราต้องรีบตัดสินใจก่อนที่แผนจะสำเร็จ
I have to make a decision.
You're not serious.
อำกันเล่นใช่ไหม
I'm just saying, if we want the best chance of...
ฟังนะฉันบอกว่าถ้าหุยมาแล้วฮะเพื่อน
Who the hell is this?
แล้วนี่ใครอีกวะ
This is Bree. She can help us.
นี่บลีฟ
Good. We're gonna need all the help we can get.
เยี่ยมคนเยอะหลายคนยิ่งดีอ่ะ
I was a student at the school where
ฉันเคยเรียนอยู่ในโรงเรียนที่พวกคอฟ็อกใช้เป็นโกดังเก็บ
supplies. I know they're there.
ของ
Then what are we waiting for? Let's get moving.
งั้นมัวรออะไรกันอ่ะเราไปกันเลย ชิบหายครับยิ่งคนเยอะมันยิ่งไอ้นี่ว่ะมันนั่งเรือไม่ได้นะเนี่ย ยิ่งคนรู้เรืออะไรอย่างเงี้ย
Hold up just a second. You ready?
พร้อมแล้วใช่ไหม
Hey, whoa, hold on a minute.
เอ๊ะเดี๋ยวนะ ไม่ได้พาเธอไป
You're not taking her with us.
ด้วยจริงๆใช่ไหม
Did you not hear anything I said about the kind of place Crawford is? If you take her in there and they find her...
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
This little girl's not just excess baggage.
เด็กคนนี้ไม่ใช่ภาระ เธอเคยช่วยเรารอด
She's gotten us out of a tight spot more than once.
ตายมาหลายครั้ง แล้ว
She's coming.
เพราะงั้น
Deal with it.
You heard the man.
เธอจะไปกับเรา งั้นก็ตามที่พูดแหละ
Let's move out.
Thank you โค้ดหล่อเบนรู้งาน